ให้ท่านสังเกตพอแ,แ,แยกแล้วแยกแล้วทีนี้ก็พวกที่แยกก็ไปทะเลาะกันอย่างเงี้ยแยกกันต่อไปอีกเพราะว่าเหมือนกับบอกว่าเนี่ยอันนี้ต้องถือได้แล้วอาจารย์ผมสอนมาถือมาทีนี้ต่อมาก็อาจารย์ก็มีถือต่อกันไปอีกใช่ไหมอาจารย์องค์ใหม่ก็มารับอาจารย์นี้ก็เอออันนี้ก็น่าจะปรับตัวก็แก้ไปอีก,กลูกศิษย์ก็มาถือตามอีก ก็ไปทะเลาะกับกลุ่มอื่นนะถ้ากลุ่มอื่นเขาไม่ได้ถืออาจารย์นี้พอนานเขาก็แยกกันไปมหาสังกิกะก็แยกกันไปอีกหกนิกายไอ้อีกห้านิกายเป็นอาจริยวาฒหะถือตามลทัทธิอาจารย์อาจารย์สอนก็ว่าตามอาจารย์เนี่ยตอนนี้เรียกว่าใช้อาจารยิยวาทถือตามลทัทธิอาจารย์ก็เป็นอาจารยิยวาทหบวกกับมหาสังกิกะเดิมเนี่ย เป็นหกฝ่ายเทราวาณนี่ก็ยังมีผู้ที่แยกไปอีกเพราะเขาได้ตัวอย่างจากพวกที่แยกไปนั้นแล้วก็อยากจะให้ท่านที่ถือหลักเดิมเนี่ยยอมปรับตัวบ้างดูสิเขาปรับเขาแก้ไปยังไงเขาอยู่ได้สบายกว่านะเราควรจะปรับแก้บ้างเอา้าเนะี่ยฝ่ายผู้ที่ถือหลักนี้ก็บอกไม่ได้เราต้องยอมเสียสละเราไม่สะดวกบ้างก็เอาไว้เถอนะรักษาหลักการไว นี่พวกที่อยากจะแยกอยากจะถือไม่สําเร็จนะไม่ได้อย่างใจก็แยกไปก็แยกไปแยกอย่างเงี้ยแยกกันไปอีกสิอ็อาจรารยาวนะแยกจากเถรวาในบรรดาสิเอ็ดเนี่ยมีชื่อสําคัญที่ยืนยงมาอยู่สมัยหลังที่ถูกเรียกอยู่ในคำว่าหินยญญาเนี่ยก็เช่นนิกายสัพพธิกะสัพพิกวาต สัพติกาวาดนี้เป็นภาษาบาลีเรียกเป็นสันสกฤตว่าสรวาสติวาฒะแล้วก็เวลาเรียกเป็นคนเรียกว่าสรวาสิวาทินเป็นนิกายที่มีชื่อมากยั่งยืนมาก็เป็นนิกายที่คล้ายมากกับเถราว่านี่แหละแต่ว่ามีบางอย่างที่เขาแยกออกไปแล้วก็ไปเจริญลุ่งเรืองในอินเดียภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ในสมัยหลังพระเจ้าโศกจนกระทั่งถึงพศหก0้พระเจ้ากนิสกะเกิดขึ้นมาก็เจอนินกายสรวาศิวาทะและเป็นยุคที่เกิดมหายานแล้วนิกายสรวาศิวาทะก็จัดสังคยนาครั้งที่สขึ้นมาที่ทางอินเดียภาคตะวันตกเฉียงเหนือแล้วมหายานก็ยอมรับสังฆยนาของนิกายสรวาศีวาทะที่พวกเขาถือเป็นหินิยานด้วย ก็เลยสังขีนาครั้งที่สามมันนั้นของไยสรวาสีวาทะก็เลยกลายเป็นสังขีนาครั้งที่สามของมหายานไปด้วยพระมหายานยอมรับนะแล้วตอนนั้นก็พอศหกร้อยก็คือระยะเกิดมหายานละหนึ่งละแล้วก็ที่แตกจากเทรวาสที่อยู่ในสิบเอ็ดนิกายอีกอันหนึ่งที่มีชื่อมจนจะจจุบวันชื่อนิกายธรรมคุตติเป็นสอนสกิตว่าธรรมคุปตะ ธรรมครุปตะนี้ก็มีทิทิเบตองคไดลลาลมะพูดถึงว่าตอนนี้ก็คือว่าทางตะวันตกก็เกิดปัญหาเรื่องจะตั้งภิกษุณีสงฆ์ขึ้นได้ไหมองคไดลลาลมะก็ยังไม่ยอมตัดสินนะจนกระทั่งมีการประชุมใหญ่เมื่อไม่นานนี้นะประชุมใหญ่ท่านก็ยังตัดสินไม่ได้พวก ศาสนิกจำนวนมากก็หวังนึกว่าองค์ในลาลามะจะตัดสินให้ได้องค์ในลาลามะก็บอกว่าฉันไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าจะมาตัดสินไม่ได้ต้องแวแต่สงก็เลยไปน,นว่าของทิเบตก็เลยยังไม่มีภิกษุณีสงเหมือนกันต้องรอแล้วท่านก็อ้างนิกายธรรมคุปตะแสดงว่านิกายธรรมคุปตะยังมีในทิเบตก็เป็นสายของ แตกจากเทรวาดไปก็อยู่ในพวกที่ถูกเรียกว่าเป็นหินยานก็ยังเหลืออยู่คงจะเป็นนิดหน่อยเป็นส่วนย่อยแต่ก็ยังมีอยู่ก็สั่งองค์ไดละลามะก็ยังฝังนิกายธรรมครุปตะด้วยเพราะนิกายธรรมครุปตะถึงจะยังไงก็ยังพยายามยึดหลักการเดิมอยู่นะก็เป็นพวกแตกจากเทรวาดนี้ไปนั่นะก็ตกลงว่าจาก มหาสังกิกะออกไปหอาจรรยวาดรวมกับมหาสังกิกะด้วยเป็นหแล้วก็ทางเถรวาดมีอาจรยวาดแตกออกไปอีก11ก็เป็นสิรวมกับ6ก็เป็นสิถึงสมัยพระเจ้าโศกมหาราชนำไป18ดนิกายนะพุทธศาสนามีถึง18ดนิกายแล้วก็เนี่ย ต่อมาก็เรื่อยมาอย่างที่ว่าแล้วพวกที่พอเกิดมหาสังกิกะต่อมาก็พัฒนาเข้าใจว่าสันนิษฐานว่าพัฒนาเป็นหมหายานในลา,าพศสหกร้อยแลหมหายานก็เรียกนิกายอื่นเป็นหินญานหมดพะถือว่าเลวสามอ่อนอ่อนด้อยคุณภาพนะแล้วก็หินญาณก็เลยที่ว่าเนี่ยก็ค่อยๆหายไปก็เหลือเถรวาท ปรากฏว่าไปเหลือธรรมคบต่ายอยู่ที่ทิเบนินด้วยอีกสารวาสติวัฏทะก็หายไปหมดแล้วนะอันเนี้กันในก็ไปบรรจบก,กับที่เล่าข่าวที่แล้วทีนี้ก็แถมอีกนิดนึงนี่ก็แปลว่ามีเทราวาัฏเกิดขึ้นมาแล้วและเทระวาฏก็ยืนยงมาทีนี้เวลาเนี่ยมหายานก็พอแตกในกายเทราวาฏนั้นก็เป็นอันเดียวคือหมายความมีอันเดียว ก็มีนในลังกาพม่าไทยเนี่ยนะแล้วก็ลาวเขเมรด้วยก็เป็นเทราวาสก็อย่างเดียวถือนิไววินัยทัปไตรปิฎกบาลีอย่างเดียวกันหมดในฝ่ายมหายาน,นีเพราะว่าเป็นอาจารยวาตหรืออาจารยวาตแบบสันสกฤตก็เลยแยกความคิดความเห็นการเชื่อถืออะไรไปเรื่อยก็เลยเกิดนิกายใหม่กันเรื่อยเลยมัยไม่จบ เช่นในญี่ปุ่นเนี่ยปัจจุบ,บันมีสองร้อยกว่านิกายในญี่ปุ่นนะเขาว่าเกิดทุกปีเลยนิกายใหม่กันิกายเก่าก็หายหายไปอย่างอย่างนิกายเก่าสมัยกรุงนาราเป็นราชธานีก็หมดสูญไปหมดแหละมาสมัยนารามาสมัยเกียวโตมาสมัยโตเกียวอะไรเนี่ยมาเป็นยุคยุคเลย ก็จะมีนิกายพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้วก็นิกายมหายานเหล่านี้บางนิกายเข้ายุ่งกับการเมืองนะพอยุ่งกับการเมืองหนักเขาก็มีอิทธิพลในการเมืองถึงก็เป็นเหตุให้ย้ายเมืองหลวงนะพระมหายานนี่แหละตอนแรกก็ทางบ้านเมืองพระจักรพรรดิโอ้ทรงนับถือเลื่อมใสมากตั้งพระเถระนั่นเป็นที่ปรึกษาขององค์จักรพรรดิ พ่อมาพระก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบ้านการเมืองไปมีอิทธิพลครอบงําเขาไปชี้นาเขาก็มีอิทธิพลมากเลยพระในเวลามีอิทธิพลเหมือนกับเมืองฝรั่งฝรั่งก็มีอิทธิพลเหลือเกินก็พอมีอิทธิพลหนักครับพวกนี้ก็ลําบากใจอึดอัดพวกการเมืองอ่ะก็หาทางปลดเปลื้องจากอานาจปลดเปลื้องยกหนึ่งก็ต้องย้ายราชธานีเลย นั่นก็เป็นเหตุนหนึ่งบางยุคไม่ได้ย้ายสู้กันเลยนะฮะกำจัดพระเลยนะยึดวัดบางเผาวัดบางนะแล้ววัดก็ตั้งทัพในใน,ใน,ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาในญี่ปุ่นนะั้นวัดตั้งกองทัพเลยเพราะวัดนี่ใหญ่มากมีที่พนมาตั้งทัพไว้สู้กับบ้านเมืองเลยรบกันอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยก็เหมือนเมืองฝรั่ง ประวัติมหายานจะมีส่วนคล้ายเหมือนฝรั่งฝรั่งก็พระก็เขาเป็นบาทหลวงอย่างบิชอปไอเมชัยคาร์ดินั่นเลยนะคาร์ดินั่นใหญ่ก็บิชอปรองจากโป๊บอะคาร์ดินั่นลิชลูผมเ,เคยเล่านี่ก็เป็นอัครมหาเสนาบ,บดีของประเทศฝรั่งเศสเป็นผู้บัญชาการทัพเป็นผู้บัญชาการแผ่นดินแทนพระจเจ้าแผ่นดินเนี่ยหรืออังกฤษก็มีหรือจะเป็นคาร์ดินั่นเหมือนกัน ของพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษนะก็บัญชาการแผ่นดินนะแล้วก็พวกบาทหลวงใหญ่ๆบิชอปก็เป็นเจ้าเมืองนะเป็นเจ้าเมืองใหญ่ๆมีทรัพย์สินเงินทองมากมายจนกระทั่งพวกเดอคอมมอนพวกประชาชนทนไม่ไหวก็เลยปฏิวัติฝรั่งเศสเกิดขึ้น r r n n h r r v v o u u t o o เนะีนะ่ยขึ้นมากำจัด นักบวชบาดหลวงจะเรียกว่าพระเลยเรียกว่าบาดหลวงกับขุนนางกำจัดนบิลิตี้กับเครอจีสองฐานันดรฐานันดรที่หนึ่งนบิลิตี้ขุนนางฐานันดรที่สองเครอจีนักบวชบาดหลวงแล้วก็เดอะคอมมอนก็คือสามัญชนนี่เป็นฐานันดรที่สามขึ้นมาตอนนั้นก็ฆ่าพวกบาดหลวงวันหลวงเยอะ ศึกบ้างอะไรบ้างตายบ้างนะยุทรซับยุดอะไรกันขึ้นกิโลตินกันเจะโปะแยะไปหมดนะเนี่ยยุคปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยฝ่ายอังกฤษก,ษก็เป็นอัครมหาเสนาบดีก็อย่างที่เคยเล่าแล้วมัง่งพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดะตอนนั้นก็พอดีว่าพระองค์ก็อยากจะอยากกเมสีเดิมต้องการจะอภิเษกมีเมสีใหม่ ก็ต้องขออนุญาตโป้พอโป,โป้เมีอยมนาจทั่วยุโรปขออนุญาตไปโป้ก็ไม่ยอมแม้ก็ทรงขัดเคืองเหลือเกินทําไงก็ไม่ได้พอดีว่าลดมาติลูทเทอร์คิงประท้วงโปรเทสต์ต่อพระองค์สันตรปาป,ปาที่เยอรมันใช่ไหมอ่าองค์สันตรปาป,ปาก็ต้องไปยุ่งกับการปราบพวกเยอรมันพวกที่เรียวกว่าโปรเสตสแตนพวก พวกโปรเทสต์เนี่ยพวกปะท้วงเนี่ยก็คือพวกมาติลูเธอร์ไม่ใช่มาติลูเตอร์คิงนะมาติลูเธอร์เดี๋ยวเติมคิงก็ไปอยู่อเมริกาไปเลยก็ปราบมาติลูเธอร์นี่ก็เจ้าเยอรมันก็ไปคุ้มครองอยากจะพ้นอำนาจอิทธิพลของโปกก็สู้กันที่นี้พระเจ้าเฮนรี่ที่8ดแห่งอังกฤษได้ทีพวกพระเจ้าองค์สันตปาปาองค์สันตปาปาต้องยุ่งอยู่กับทาง เยอรมันนี่มายุ่งกับเรามากไม่ได้และได้ทีพระเจ้าเฮริทิ่แป8ก็เลยประกาศเป็นอิสระจากอำนาจของวาติกันนีจากโรมตอนนั้นกรุงโรมนีตั้งตนเป็นอิสระตั้งนิกายใหม่ตั้งาศาสนาจักรใหม่ขึ้นมาเรียกว่า The Church of England หรือนิกายแองกิคานี่แหละพระเจ้าเฮริทิ่ี่8พระเจ้าแผ่นดิน ตั้งนิกายใหม่ตั้งนิกายใหม่ขึ้นมาและพระองค์ก็สถาปนาพระองค์เองเป็นประมุขศาสนาจ,จักรไม่ขึ้นต่อภพวเลยทีเี้นี้อัครมหาเสนาบดีของพระเจ้าเฮลีที่8ปดนะก็เลื่อมสายพักดีต่อภพวพระเจ้าเฮริที่8ก็ให้ประหารชีวิตเสียเนะพราะเป็นนักบวชบาทหลวงใหญ่นะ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 ตอนนี้พระเจ้าเฮลีที่แเป็น ระมุขาศาสนาจักรเองแหละก็จัดการเลยและบาทหลวงท่านไหนไม่ยอมพักดีลิบวัดเลยตอนนั้นยุดวัดยุดอะไรกันยุดทรัพย์สินกันวุ่นวายมาอังกฤษะว่าอ,อันนี้เป็นอิปวัติาศาสตร์ต้องเล่ากันยาวเนี่ยเอาแล้วเดี๋ยวจะไปกันใหญ่นิดกลับมาเรื่องนี้นิดหนึ่งก็ไปอ่านว่าเทรวาดก็เกิดขึ้นมาแล้วก็มีชื่อตั้งแต่ พอสประมาณหนึ่งร้อยนะแล้วก็แยกมาจนกระทั่งถึง้วสังไหนาคันที่สามก็มีสิบแปดนิกายทีนี้เมื่อเหลือมาถึงปัจจุบันนี้ก็ไปอานว่าหินญานนี้เหลือเทรวาสน,นิกายเดียวกระทำมาครบที่ที่เบต,เบตซึ่งก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักทั่วไปก็ถือว่าเถรวาทเนี่ยก็เลยว่าให้เรียกเทรวาทซะแล้วก็จะได้ไม่เป็นการดูถูกกัน อินญาญก็เหมือนก็เหมือนก็เหม,มือนก็เลิกใช้ไปก็เหลือหินญาญกมหายานเราก็จํากันมาว่ามีอินญานกมหายานมีสองนิกายแต่พอไปเจอกับพระธิเบศท่านไม่ยอมผมไม่ใช่มหายานเอาละสิมหายานยังต่ําพระธิเบศท่านเป็นดะลามะเนี่ยท่านไม่ยอมรับนะท่านเป็นมหายานเนี่ยจาได้ผมเจอกับท่านเองอะ พราะตอนที่ไปสอนกันนันก็องหนึ่งท่านเป็นท่านเรียกตุลกุเป็นกลับชาติมาเกิดจากพระเถระผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตท่านก็ว่าทิเบตไม่ใช่มหายานเป็นอะไรเป็นวัชรานาะวัชระก็วัชระบาลีว่าวัชระก็เ,เพชรสัษสกฤตว่าวัชระนั่นทางทิเบตก็ถือว่าตัวนี้สูงกว่ามหายาน เป็นวัชรยานไม่ใช่มหายานแต่โดยทั่วไปเราถือก็นาก็มีสองนิกายเดิมก็ว่าหินยานกับมหายานทางทิเบตลามะฝรั่งแต่เดิมเขาเรียกว่าลามะอิซึมลทัทธิลามะก็อยู่ในมหายานด้วยแต่ตอนนี้ก็ไปเรียกเป็นวัชรยานตามที่พระทิเบตเองเขาเรียกตัวท่านเองอันนี้ก็เป็นความลุกเกรด็กรดให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้ทางวัชรยานเขาไม่ยอมรับนะว่าเขาเป็นมหายาน นะตอนนั้นก็เลยไม่รู้จะเรียกว่ากี่นิกายนับยากอยู่แล้วก็อะไรอีกอทีนี้แล้วก็อันนี้เอาไว้พูดต่อไปเดี๋ยวจะไม่รู้จักจบ<笑><笑>เยอะเลยเทระวาวก็มีแง่มุมเยอะพูดไปมันยิ่งออกยาวยาวยืดเลยนะเดี๋ยวท่านจะว่าเกินชั่วโมงเยอะและ้วเอาไว้คราวหน้าเคยว่ากก็ได้แต่ว่ากรณีของคุณสุจิตวงเทศเนี่ย ในแง่หนึ่งเราก็มองในแง่ดีอย่างที่บอกแล้วเนี่ยการที่คุณสุจิตพูดอย่างนี้ได้ก็เพราะชาวพุทธส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องของพุทธศาสนาไม่รู้จักตัวเองไม่รู้ว่าพุทธศาสนาที่ตัวนับถือบางคนไม่รู้จกักแม้แต่ว่าเรียกว่าเถระวาทใช่ไหมและแม้จะเรียกว่าเถรวาทก็ไม่รู้ว่าเถรวาทมีความหมาอยองไรคืออย่างไรมันเป็นสภาพที่เป็นมานานแล้ว ที่ชาวพุทธเนี่ยไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักพุทธศาสนากรณีของคุณสุจิตวงเทศเนี่ยเท่ากับเป็นเครื่องเตือนใช้ให้เป็นประโยชน์ก็มาปลุกชาวพุทธให้ตื่นขึ้นมาซะให้เรียนรู้จักตัวเองนะคนก็จะได้ว่าไม่ได้นี่เขาว่าก็ไม่รู้เรื่องขอภัยคนว่าก็ไม่รู้คนถูกว่าก็ไม่รู้จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี ท่านคิดว่าเป็นไงี้ไหมเดี๋ยวจะว่าถ้าใช้คําแรงก็ก็ด่าก็ด่าด้วยความไม่รู้คนที่ถูกด่าก็ไม่รู้ด้วยถูกแล้วก็เลยหมดกันไปนะฮะก็เอาประโยชน์กันลวกันอย่าไปว่าท่านเลยเอาเป็นว่าเรามาใช้เป็นสัญญาณเตือนปลุกขึ้นมาให้ตื่นให้มาเรียนรู้ศึกษาให้เข้าใจมันเป็นเครื่องบ่งบอกว่า ชาวพุทธนี่หลับไหลตกอยู่ในความประมาทมานานเหลือเกินแล้วควรจะตื่นกันขึ้นมาสัทีได้แค่นี้ก็ยังดีก็จะได้ประโยชน์จากกรณีของคุณสุจิตวงเทศนะเอานะอาวันนี้เอาเท่านี้กคแล้วกันขอาขอบคุณ เจตคุณหลวงพ่อครับสำหรับคืนนี้แล้วก็ท่า,า,ทานนมืความดูแลสุขภาพดีอยากจะสอนเราอีกตอให้นกน้าาจะมาเจตคุณมากอาการสบายความเคารพเจคม มีแง่เกี่ยวกับเทโลไอดสองต้นอย่างไว้พูดทึงนะคร